มดดำคชาภาขอพูดในฐานะคนสนิท เผยสัมพันธ์เจเจตริน ปิ่นเก็จมณี ปมโดนลือขาเตียงหัก ชี้อยู่แบบเพื่อนมานานแล้ว กระแสข่าวคู่รักยุค 90 เลิกลายังคงเป็นประเด็นที่คอข่าวบันเทิงให้ความสนใจกันเยอะมาก มีหลายคู่ถูกโยงถึง และหนึ่งในนั้นคือ คู่สามีภรรยาเจเจตรินและปิ่นเก็จมณี แต่ก็ยังไม่มีคำให้สัมภาษณ์ใดๆ จากฝั่งของเจปิ่นในการชี้แจงข่าวดังกล่าว ล่าสุดมดดำคชาภาก็ได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ผ่านรายการข่าวใส่ไข่ ถึงความสัมพันธ์ของเจและปิ่นในตอนนี้ว่า ขอพูดในฐานะที่สนิทกับปิ่นเก็จมณี จริงๆแล้วคู่นี้เขาอยู่กันเหมือนเพื่อนตั้งนานแล้ว โดยคบกันในลักษณะนี้ตั้งแต่เริ่มต้น แต่ไม่รู้เรื่องเซ็นใบหย่าว่าจริงหรือไม่ คนเลยไปเดาว่าเป็นคู่นี้หรือเปล่า เพราะในอินสตาแกรมของพี่ปิ่นได้โพสต์คลิปเป็นการ์ตูนแอนิเมชันเป็นข้อความเศร้าประมาณว่า ฉันไม่ได้เสียใจ แต่ฉันก็ไม่มีความสุขเหมือนกัน และใน IG Story ยังได้โพสต์เพลง อย่าเกลียดกันก็พอ ต้องบอกว่าทั้งหมดต้องให้ทั้งสองคนออกมาพูดเองจะดีที่สุด